นั่นแนวผู้หนีแน่ เออมักเลาะ เอาเดินหน้าเออกลับรถกับเป็นบัตร
อืม
ไหนเดี๋ยวเบิ่งไง
ซื้อมาปุ๊บนะครับลูกค้าคุณพ่อเราชี้ไปเลยครับ
ไหน
เคยใส่นะครับ
ไฟ เออไฟ
ขี่ง่ายครับใส่ง่าย
อันนี้เปิดไฟ
เปิดไฟ
โอ้เปิดปิดไฟ
อันนี้
อันนี้
อ่าอ่าถอยหลังเลย
อ่าถอยหลังมีเดินหน้า
เดินหน้าหนึ่งสองสาม
ใน
ว่าได้สอนเลยครับ
เกียร์
พ่อเราขึ้น
ที่อ้ายเราแต่งกัน
สามารถครับ นี่ คุณพ่อนะครับเราลอง ไฟฟ้านะครับ รุ่นสามล้อไฟฟ้ารุ่น เอส อี บี ที ไอ มินิศูนย์สามนะครับตัวนี้ กระบะใหญ่นะครับ
กินใช่ไหม
เป็นไงครับพ่อขี่ง่ายปะครับ
เอา
คือกันทำกันล่ะ
ทอดทอดมาหัดยาย
อืมขี่ง่ายเลยครับ
เดี๋ยวสิ
ไปถ้าไปวัดนะครับตัวนี้
หันหัวไปเป็นคือเก่าเดี๋ยวสิ
พอแล้วเคยขี่รถสามล้อนะครับ ก็เลยว่า